โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show มีความภาคภูมิใจจะนำเสนอผลงานอีกหนึ่งชุด ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้เป็นคิวของเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นั่นเองนะครับผม อ่า นะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่งเก้า คันนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าจัดเกือบเต็มเหมือนกันนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้เป็น อ่า Crash Bar นะครับ Crash Bar บนล่างเป็นของ P-Tech ทรงนี้เลยนะครับ Crash Bar บนล่างซ้ายขวา P-Tech แข็งแรงมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับผมติดตั้งแล้วก็จะดูเต็มๆดูหล่อๆแบบนี้ครับ อ่า การ์ดแฮนด์ เอ ดี บี ใส่ดูแล้วเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่า และที่สำคัญนะครับ เป็นชุดปี๊บอลูมิเนียมสามใบจาก Panther Moto นะครับผม ปี๊บอลูมิเนียมสามใบ ปี๊บข้างเนี่ยจะเป็นข้างละสามสิบแปดลิตรครับเพื่อนครับ นี่ฮะสามสิบแปดลิตร อ่า ตัวปี๊บข้างสามสิบแปดลิตรเราเคยทำคลิปกันไปแล้วเนาะ อ่า นี่ครับ เมื่อมาอยู่กับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และที่มันดู grand แล้วก็ดูอลังการงานสร้างเนี่ยสำหรับคันนี้ก็คือว่า ปี๊บบน นะครับ เลือกใช้ตัว หกสิบห้า ลิตร เหตุผลเพราะว่าโจทย์มาตั้งมาก็คืออยากใส่หมวกกันน็อกสองใบนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถือเป็นตัวท็อปเลยของ Panther Moto เขานะครับ เป็นปี๊บบนที่มาพร้อมเบาะพิงและนี่นะครับ อ่า คนซ้อนสบายใจที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึก อ่า ภูมิใจที่สุดนะครับ สบายใจเลยทีเดียวสำหรับปี๊บที่มาพร้อมกับตัวพักแขนแบบนี้เลยนี่ฮะ นุ่มนะครับเพื่อนครับนี่ฮะ นุ่มเลยทีเดียวนะครับ หกสิบห้า ลิตร ชุดข้าง สามสิบแปด ลิตรนะครับผม ตัว rack เป็น rack ตรงรุ่นของเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไปซื้อไปเองติดตั้งได้เองเลยกรึบกรึบกรึบเลย นี่ครับผม อ่า ถือว่าตอบโจทย์ลงตัวมากๆสำหรับการเดินทางทั้งในเมือง และการเดินทางออกต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวครับเพื่อนครับ อ่า สนนราคาชุดนี้ของแต่งมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์กันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามกับสินค้าชิ้นไหนของเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมี อ่ารายละเอียดอะไรก็จะพยายามตอบให้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ